แต่ครั้งแรกที่ใช้ก็คือรู้สึกได้ว่าผิวหน้าดีขึ้น
รูขุมขนจะดูเล็กลง
รู้สึกว่าผิวขาวขึ้นดีขึ้น
ของ YSKIN นี่แบบผลลัพธ์ชัดเจน
สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้จะมารีวิวนะคะสกินแคร์ที่ใช้แล้วก็รู้สึกประทับใจนั่นก็คือ YSKIN นะคะ ก่อนที่จะมารู้จัก YSKIN เนี่ยก็คือผิวหน้าเนี่ยจะเป็นคนที่ผิวหน้าที่ค่อนข้างหมองคล้ำนะคะ เป็นสิวง่ายแล้วก็รูขุมขนกว้างนะคะ พอหลังใช้ YSKIN เนี่ยตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ก็คือรู้สึกได้ว่า ผิวหน้าดีขึ้น
จากที่ผมลองใช้ดูนะครับประมาณสักสองสองเดือนนะผมจะรู้สึกได้ว่าตัว Top Secret กับ Top Serum เนี่ยเมื่อใช้คู่กันแล้วเนี่ยผิวของผมนะครับรูขุมขนจะดูเล็กลงนะแล้วก็ พวกจุดรอยด่างดำก็จะดูค่อยๆจางลงแล้วก็ผิวก็จะค่อยๆสว่างเลยค่อยๆสว่างขึ้นนะครับก็นี่ก็คือรีวิวจากที่ผมได้ลองใช้นะ
ตัว YSKIN นะคะที่ใช้อยู่นะคะ ก็เป็นครีมที่ซึมง่ายมาก เป็นอันนี้เป็นเซรั่มนะคะ ซึมง่ายแล้วก็รู้สึกว่าผิวขาวขึ้นดีขึ้น
ได้ใช้ YSKIN มาประมาณ สามสี่ เดือนได้ค่ะ ก็รู้สึกประทับใจกับผลลัพธ์ที่ได้มากๆเลยค่ะ เพราะว่าจะเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาบนใบหน้าเนี่ยเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนะคะ ที่ผ่านมาก็ใช้ผลิตภัณฑ์หลายๆตัว หรือแม้กระทั่งเข้าคลินิกเสริมความงาม แต่ผลลัพธ์ที่ได้ถ้าเทียบกับ YSKIN ตอนนี้ค่ะ คือคือแตกต่างกันมากค่ะ ของ YSKIN นี่แบบผลลัพธ์ชัดเจน เราเรารู้สึกได้ คนรอบข้างรู้สึกได้ค่ะ ประทับใจมากค่ะ
อยากให้เพื่อนๆนะคะ เปิดใจใช้ YSKIN นะคะ
นะคะ อันนี้ก็คือใช้ดีจริงๆ อยากให้เพื่อนๆลองใช้ดูกันนะคะ